สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ทำหัวเชื้อเห็ดนะครับเป็นหัวเชื้อเห็ดป่ากันนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็มารู้จักนะครับ เห็ดพอคร่าวๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเป็นเห็ดป่านะครับ อันดับแรกนะครับนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งนะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะครับ เป็นเห็ดผึ้งนะครับ เนาะเห็ดผึ้งนะครับสปอร์จะอยู่ตรงนี้ครับสปอร์ที่ เราจะทำเป็นหัวเชื้อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลีบดอกนะครับ ที่สองนะครับนะครับ นะครับ เป็นเห็ดน้ำหมากนะครับหรือเห็ดแดงนะครับ หรือเห็ดแดงนะครับจะออกสีแดงๆนะครับนะครับ การใหญ่ดอกใหญ่เลยครับดอกใหญ่นะเท่าเกือบเท่าฝ่ามือนะครับ นะครับเราก็ได้มานะครับ เนาะ อันนี้มาดูครับเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านจะออกสีดำๆนะครับดำๆนะครับ ดำๆจะมีกลีบดอกเหมือนกันครับข้างล่างครับ สปอร์ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ครับนะครับ สปอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มันมีหลากหลายสายหลายชนิดนะครับ อันนี้จะเป็น เห็ด ละโงกนะครับเห็ดละโงกเหลืองนะครับมีเห็ดละโงกเหลืองมีเห็ดละโงกขาวนะครับอันนี้จะเป็นเห็ดละโงกเหลืองนะครับนะครับ เรามีเห็ดละโงกนะครับมีเห็ดละโงกเหลืองนะครับ เนาะเห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เห็ดตาบนะครับหรือเห็ดปวกหรือเห็ดโคลนนะครับอันนี้เป็นเห็ดโคลนเล็กนะครับนะหรือ แถว บ้านเราบางคนเรียกเห็ดปวกจอมดำนะครับ บาง เห็ดปวกตาบนะครับ หลายๆอย่างนะครับนะ อันนี้ อันนี้ถามว่า อันนี้คือเห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่นะครับเห็ดไข่นี่จะมีความหอมนะครับ ดมดูหอมนะครับ อ่าปิ้งนะปิ้งตำนะครับ หรือว่าปิ้งกินซื่อๆนะครับปิ้งกินเฉยๆเนี่ย ก็แซ่บอร่อยแล้วล่ะครับนะครับ นะครับมีความหอมอยู่ในตัวนะครับ อ่าปิ้งเนี่ยบนรัศมีสิบ ยี่สิบเมตรเนี่ยได้กลิ่นหอมชุยเลยครับนะ นะ ต่อมาครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเห็ดหน้ามุมนะครับ จะเป็นจะมาเป็นเห็ดดินเห็ดกอนะครับนะเห็ดกอนะเห็ดกอส่วนมากจะอยู่ อยู่ตามต้นกอนะครับต้นกอ ต้นกอนะครับ ต้นเกาลัดไทยนะครับสปอร์นะครับ จะอยู่นะครับนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ อยู่ใต้อยู่ใต้ดอกนะครับ เห็ดมีหลายสายหลายสายหลายสายพันธุ์นะครับเห็ดเอ่อ มาทำได้ก็คือเห็ด เห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะก็ทำได้นะครับเอามานะครับเอามาเอามามารวมผสมรวมกันเลยครับอ่าหลายๆอย่างนะครับอ่า ช่วงนี้เห็ดเพาะไม่ออกนะครับช่วงนี้นะครับ นะเนี่ย เห็ดหึ่นนะครับ หึ่นเห็ดอะไรหลายๆอย่างนะครับ มีหลายอย่างนะครับอืม อ่าเห็ดไข่นะครับหอมนะครับ ปิ้งสวยหอมเลยครับปิ้งนะครับ เอ่อ นะครับ เห็ดหลายๆอย่างมารวมกันนะครับ เราจะไปทำหัวเชื้อเห็ดกัน ก่อนจะทำหัวเชื้อเห็ดนะครับ เราก็จะต้องย่อยนะครับย่อยให้มันเล็กชิ้นเล็กชิ้นเล็กลงก่อนนะครับ ค่อยเอาไปปั่นปั่นด้วย เครื่องปั่นนะครับนะครับเครื่องปั่นนะเพื่อที่จะให้ละเอียดนะครับ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปเทใส่ถัง น้ำนะครับ เห็ดตัวนี้ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เห็ดหนึ่งกิโลเนี่ย ผสมน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตรนะครับนะครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับนะ เราก็เอาไป พอหมักเสร็จแล้วเราก็เอาไปลดนะครับ เอาไปลด ต้นไม้ต้นอะไรนั้นครับ ต้นไม้ต่างๆนะครับพวกประเภทพวก ยางนะครับ พวกยางนานะครับ พวก ตะเคียนนะครับ ต้นกอนะครับกอน้ำนะครับต่อขี้หมูนี่ครับ หลายๆอย่างนะครับต้นกอนะครับ แล้วก็เป็นพวกไอ้ ต้นกระบากนะครับไม้พวกไม้ยางนะครับไม้พวกไม้ยางนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วผสมน้ำนี่เราเอาไปลดได้เลยนะครับหรือบางคนเอ่อ มัน ไม่ทันนะครับ ก็เอาไป เอ่อ หมักไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปลดนะครับนะครับเพื่อ นะครับ แต่ว่าทำแล้วลดได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับนะครับสำหรับเชื้อเห็ดนะครับ อ่ะเราไป เรามาบดกันครับเรามาป่นกันนะครับ ป่นก็คือการบี้นะครับบี้ผสมกันไปเรื่อยๆเป็นผสมกันครับ นะผสมนะครับ บี้ ให้เห็ดนะครับ ให้เห็ดกระจุยไปเลยครับให้เห็ด เละไปเลยนะครับนะ ให้เห็ดเละนะเห็ด เห็ดผึ้งนะครับเละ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 ไปเลยนะครับอ่า เพื่อเป็นการช่วยในการเครื่องปั่นของเรานะครับ นะครับนะครับอ่า ผมก็จะเตรียมนะครับ เตรียมในส่วนของ การ บดนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นนะครับโอเคครับขั้นตอนนะครับ อ่า ครับ พอบี้ให้ละเอียดแล้วนะครับพอบี้ให้น้อยหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ใส่โถปั่นไปเลยนะครับ ใส่โถปั่นไปเลยนะครับ ใส่โถนะครับเพื่อจะปั่นให้ละเอียดไปเลยนะครับ ใส่เยอะครับใส่เยอะนะครับ เมื่อใส่แล้วก็ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงครับ สักหน่อยครับอย่าเยอะครับอย่าเยอะ นะครับนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปปั่นกันครับ แล้วเราก็จะเอาไปปั่นนะครับ แล้วเราก็จะไปปั่นกันครับเนาะ เราก็มาปั่นกันเลยนะครับนะครับเราจะใช้เครื่อง ปั่นนะครับนะ ใช้เครื่องปั่นนะครับ นี่ น้ำน้อยครับ น้ำน้อยก็ต้องใส่ใส่น้ำอีกนะครับ เราใส่น้ำเข้าไปอีกครับเพื่อให้มันหมุนได้นะครับ เหมือน น้ำปั่นผลไม้เลยนะครับ เหมือนน้ำปั่นผลไม้เลยนะครับทำให้ นะครับ ปั่นให้เป็นน้ำปั่นผลไม้ไปเลย นะครับเละเป๊ะไปเลย นะครับ อ่า เราปั่นเสร็จแล้วนะครับนะครับ ปั่นเสร็จแล้ว พอปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเทรอนะครับ รอเพื่อนอีกนะครับ เทนะครับเละเลยครับ เละเลยครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับเละตุ้มเป๊ะ นะครับเหมือนข้าว ข้าวเด็กเลยครับเนาะ เหมือนข้าวเด็กเลยครับนะครับ นะ เพื่อรอรอให้ปั่นให้ ปั่นให้หมดก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอาไปใส่ถังนะครับทำถังน้ำนะครับ ไปผสมน้ำนะครับอ่า เอาปั่นเสร็จนะครับ อ่าเห็ดเห็ดกิโลหนึ่งนะครับที่เตรียมไว้นะครับ เห็ดกิโลหนึ่งครับที่เตรียมไว้นะครับ อ่า ก็ได้ก็ผสมกับน้ำอีกหนึ่งร้อยลิตรนะครับเราจะได้เชื้อเห็ดหนึ่งร้อยลิตรนะครับนะครับ ครับแล้วเราก็ได้ เห็ดเนี่ยครับที่ปั่นแล้วครับนะครับละเอียดแล้วนะครับ อ่า ปั่นละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเอาไปใส่น้ำนะครับทีนี้ เราก็ไปเติมน้ำนะครับ เติมน้ำร้อยลิตรนะครับนะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ถังนะครับร้อยลิตรนะครับใส่ถังร้อยลิตรเพื่อเติมน้ำให้เต็มนะครับอ่า ร้อยลิตรนะครับเห็ดหนึ่งกิโลนะครับนะต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ เทลงไปเลยครับ อ่า นะครับ เลย นะครับ นะครับ แล้วก็เอาน้ำมาเติมนะครับเติมไม่ได้หนึ่งร้อยลิตรนะครับ เติมให้เต็มถังไปเลย อ่ะนะครับ เราจะเติมน้ำให้เต็มถังไปเลยนะครับ เราจะน้ำเราจะทำ ชามนะครับจากกระมังนะครับ แล้วเราก็จะได้เชื้อเห็ด หนึ่งร้อยลิตรนะครับ ไว้สำหรับรดนะครับ ต้นไม้เรานะครับนะครับ รดไปแล้วก็รอปีปีหน้านะครับผมก็คุณฟ้าอุดมสมบูรณ์ก็ไม่ถึงนะครับ สำหรับพวกคนผู้ที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ เติมน้ำให้ ให้ได้หนึ่งร้อยลิตรนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าเป็นน้ำ ปลาปลานะครับน้ำปลาปลามันจะมีคลอรีนนะครับ คลอรีนนะครับน้ำปลาปลาจะมีคลอรีนนะ นะครับอันนี้ยังไม่ถึง ร้อยลิตรนะครับต้องเติมให้เต็มถังนะครับ เมื่อเติมให้เต็มถังเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ กรองแล้วนำไปรดได้เลยนะครับแล้วนำไปรดได้นะครับ บางท่านนะครับ ก็หมักทิ้งไว้ สองวันสามวันครับเจ็ดวันแล้วแต่สะดวกที่นำไปใช้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับ บ้านๆนะครับไม่มีห้องแลบนะครับนี่ก็ใช้ได้นะครับนะครับ หัวเชื้อครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับ นะครับ ยังไงก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับ ที่ชมกันนะครับยังไงก็กดติดตามนะครับกด ถูกใจกด Subscribe นะครับกดติดตามได้นะครับ จาก ความรู้นี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับความรู้ใหม่ น่าจะมาอีกในไม่ช้านี้ครับขอบคุณครับ